ครับผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวแต่เช้าตู่ครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทย มาติดตามสวนถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวของใคร แล้วใครเป็นคนปลูกถั่วฝักยาวเช่นเคยครับตามมาครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนถั่วก่อนว่าคุณพี่ท่านชื่ออะไรครับ ครับผมพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อบัวค่ะ อ
ชื่อ
ยู่ห้วยหวาย อยู่ห้วยหวายตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี
ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่รู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณหมวยค่ะ
นู่นครับอันนู้นแฟนพันธุ์แท้ครับอันนั้นผู้นำห้วยหวายนะครับ แล้วอันนี้คุณพี่ใช้โสมแดงคุณพี่ฉีดกับถั่วตรงนี้มันกี่เดือนแล้วครับ
ถั่วตรงนี้เกือบ3 เดือนแล้ว
เกือบ3 เดือนแล้วคุณพี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ฉีดจำนวนไม่ได้เพราะว่าเราจะฉีด3 วันที
อ๋อครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ฉีดแล้วมีความประทับใจยังไงครับ
ก็ถั่วมันก็เลยดูดีขึ้น
เดี๋ยวครับมาช่วยดูครับเนี่ยครับ
ถั่วก็เลยดูดีขึ้น
โอ้มัน
อันนี้ก็เป็นถั่วรอบ2แล้ว
อ๋อรอบสองแล้วนี่เก็บไปกี่วันแล้วครับ
เก็บไป14-15 วันแล้ว
โอ้ขนาดเก็บ14-15 วันมันยังดกขนาดเนี้ยเลยนะ โอ้ชักจะเอาพี่พาไปข้างหน้านะครับพาดูนี่ครับดูครับดู ชัดเจนไหมครับนี่ดูความดกแล้วอันนี้พี่ฉีดแล้วเนี่ย มันช่วยลดต้นทุนไหมครับ
ช่วย
ครับผม
ลดต้นทุน
แล้วก่อนหน้าที่ คุณพี่จะมาใช้โสมแดง มันเป็นแบบนี้ไหมที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป
ไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับมันเป็นยังไงครับลักษณะ
มันก็ไม่สวยขนาดนี้ ตอนนี้มันถั่วมันเลยดูดีขึ้น
อ๋อพอฉีดตัวนี้ก็คือดีขึ้นแต่แขนงดีขึ้นดอกขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
เก็บได้เยอะขึ้นแล้ว ที่เก็บรุ่นแรกๆพี่เก็บได้วันละกี่โลครับ
100 กว่าโล
100 ฟโลเนื้อที่
เนื้อที่ประมาณ3 งาน
3 งาน100 ฟโลแล้วอันนี้ผมอยากจะทราบฉีด กี่ซีซี
5 ถึง 10 ซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร
โอ้ชัดเจนนะครับ5 ถึง 10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่ดูถั่วครับดูฝักสวยไหมครับแล้วนี่รุ่น2แล้วนะครับเก็บไป10 กว่าวันแล้วครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ช่วยลดต้นทุนได้จริงครับเพราะโสมแดง เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% ครับ โอ้โหครับโน่นโอ้โหข้างหน้านู่นครับอ๋อท่านเอสดีอุไรวงศ์ดีครับยืนอยู่นู่นครับ ครับผมอันนี้ผู้นำพนัสนิคมครับอันนี้ตัวฉกาจนะครับ <laughs> ครับผมชัดเจนไหมครับนี่ครับผมจะให้ดูครับเนี่ย เพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% อันนี้จะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้ดินมีประสิทธิภาพดินสมบูรณ์พืชถ้าไม่ขาดสารอาหารพืชจะเจริญเติบโตไวใบจะเขียวใหญ่ออกผลดีออกผลดกเพราะโสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับ ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้ครับผม ครับผม
จะไปถ่ายหัวร่องนะ
ครับอันนี้เป็นไงครับชัดเจนไหมครับเดี๋ยวนี่ครับหลายท่านที่มาถ่ายข้อมูลครับเดี๋ยวเราไปดูครับเดี๋ยวให้เจ้าของสวนพาไปดูหัวร่องตรงไหนที่ว่าดกๆไปดูครับ
แม่ก็ถ่ายหัวร่องจะได้กว้าง
ครับผมอันนี้ดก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 ตลอดครับ ครับผม ก็ชัดเจนนะครับเนี่ยครับโอ้โหดูครับนี่ถั่วรุ่นสองนะครับถั่วรุ่นสอง โอ้ดกมากครับดูครับเนี่ยถั่วรุ่นสอง โอ้โหมานี่ท่านแรกๆขนาดนี้เป็นรุ่นสองแล้วครับถั่วเก็บมา10 กว่าวันแล้วครับ ดูครับเนี่ยโอ้โหดู ครับเนี่ยชัดเจนไหมครับ โอ้โหนี่แน่นอนนะครับอันนี้โสมแดงของเราสุดยอดจริงๆครับ
กำลังออก
อันนี้ไม่ได้โม้นะครับกำลังออกดูนะครับเนี่ยหมุนเลยนะเต็มเลยครับดอกกำลังออก
ที่ระวัง
เจ้าของสวนบอกโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับใช้แล้วประทับใจ โอ้โหเป็นไงครับดูความดอกดูแขนงครับดูแตกเนี่ย มันล้านผมว่าล้านมันจะต่ำไหมพี่
เหมือนจะ ต่ำไป
<laughs> ครับผมเมื่อก่อนใช้โสมแดงมันขึ้นไอ้เมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้โสมแดงครับมันขึ้นไม่สุด แต่พอมาใช้โสมแดงเจ้าของสวนบอกว่ามันต่ำไปซะแล้วล้านดูนะครับเนี่ยดู ออกด้วยดู แล้วดูครับเนี่ยนี่รุ่นสองดูกำลังออกเพียบไปหมดครับดอกที่ออกครับ
มา
ชัดเจนไหมครับโอ้โหอันนี้โสมแดงเราสุดยอดจริงๆครับ
สวยตรงนี้ตรงนี้
ครับผมตามไปดูครับนี่โอ้โหเจ้าของโดนบอกตองนี้